จากการที่ผมหาข้อมูลนะครับผมได้พิกัดนี้มาฮะถ้าเรากดไปเนี่ยเราจะเจอกับพื้นที่โล่งแห่งหนึ่งครับถ้าเราซูมลงไปเนี่ยเราจะเห็นกับกลมๆแล้วก็เหมือนมันบินอยู่ด้วยนะครับ เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องMalakaiCatGame วันนี้ทุกท่านก็อยู่กับรายการพิกัดลึกลับกันอีกแล้วนะครับแน่นอนว่าเราจะพาไปดูพิกัดที่มีความลึกลับนะครับที่สามารถมองเห็นได้จาก Google Map เลยครับ วันนี้เรากลับมาอีกแล้วกับเรื่องของ UFO นะครับแต่ที่พิกัดวันนี้ที่มันพิเศษก็เพราะว่าเราเจอ UFO นะครับที่อยู่ในทะเลทรายเนวาดานะครับแล้วถามว่าทะเลทรายเนวาดามันลึกลับยังไงก็เพราะว่ามันเป็นที่ตั้งของ แอเรีย 51 นั่นเองนะครับสำหรับท่านผู้ชมคนไหนที่รู้จัก แอเรีย 51 นะครับจะรู้กันดีว่ามันเป็นที่ขึ้นชื่อเรื่อง UFO หรือว่าวัตถุบินลึกลับอะไรแบบนี้นะครับที่ไม่สามารถระบุได้เดี๋ยวเราเอาพิกัดไปจุดๆนั้นกันเลยดีกว่านะครับจากการที่ผมหาข้อมูลนะครับผมได้พิกัดนี้มาฮะถ้าเรากดไปเนี่ยเราจะเจอกับพื้นที่โล่งแห่งหนึ่งครับถ้าเราซูมลงไปเนี่ยเราจะเห็นกับกลมๆแล้วก็เหมือนมันบินอยู่ด้วยนะครับท่านผู้ชม อยู่แบบกลางฐานทัพนะครับฐานทัพหนึ่งซึ่งถามว่า แอเรีย 51 อยู่ไหน แอเรีย 51 อยู่ตรงนี้ครับท่านผู้ชม นี่ขยับมาทางนี้ฮะ นี่อันนี้คือ แอเรีย 51 นะครับซึ่งมันอยู่ใกล้กันแค่นิดเดียวเท่านั้นอ่ะอันนี้ แอเรีย 51 นะครับเป็นฐานทัพลับของอเมริกานั่นเองนะครับนี่แล้วพิกัดอันนั้นนะครับก็อยู่ใกล้ๆนี่เองนะฮะนี่อยู่ตรงนี้เลย นี่ ซึ่งเราซูมลงไปเราจะเห็นนะครับว่า มันเป็นกลมๆแล้วมันก็มีกลมๆตรงกลางอีกทีหนึ่งแล้วก็มีเงาข้างล่างนะครับไม่รู้ว่ามันอาจจะบินต่ำอยู่หรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับถ้าเกิดเรากดดูรูปตรงนี้นะครับเราก็จะเห็นพื้นที่ข้างล่างมันเป็นยังไงอันนี้เป็นพื้นที่ทางเข้ามั้งครับท่านผู้ชมมีให้รู้แค่นี้นะฮะซึ่งไอเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าไอ้เจ้าสิ่งนี้มันคืออะไรนะครับตรงนี้เป็นทางเข้าของสถานที่นะครับเหมือนจะเป็นการทดลองอะไรแบบนี้ป่ะตรงจุดอื่นก็มีเหมือนกันนะครับ ซึ่งถ้าเกิดมันเป็นแบบสิ่งก่อสร้างเนี่ยมันควรจะมีเหมือนกันนะครับในทุกๆอันนะ เนี่ยถ้าเกิดแบบเป็นสิ่งก่อสร้างแบบนี้ใช่ไหมรอบๆก็ควรมีเหมือนกันนะครับแต่เท่าที่ผมมองเนี่ยไม่เห็นนะครับไม่เห็นว่าตรงไหนมันจะมีเหมือนกันเลยนะครับตรงนี้มีเส้นวงกลมด้วยไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับแต่ว่าที่เราเห็นคือตรงนี้แน่นอน มันดูเหมือนมากๆนะครับแล้วก็มีทางเข้าอะไรแบบนี้เป็นเหมือนสถานที่ที่เขาเอาไว้ทดลองอะไรแบบนี้นะครับดูดิเป็นร่องรอยที่แบบเยอะมากนะครับไม่รู้ว่ามันคืออะไรกันแน่ดูดิมันไม่มีอะไรที่มันจะเป็นแบบโครงสร้างแบบนั้นเลยนะครับแต่จุดนี้นะครับดันมีอะไรแบบนี้โผล่ขึ้นมามันก็น่าขนลุกเหมือนกันนะฮะเราสามารถกระโดดลงไปได้ไหมไม่ได้นะท่านผู้ชมแล้วท่านผู้ชมดูเนี่ยเรากดไอ้ตัวนี้ลงมามันเป็นจานบินด้วยนะครับแต่แถวนี้นะครับแอเรีย 11เนี่ยหรือว่าทะเลทรายเนวาดาเนี่ยมันขึ้นชื่อเรื่อง UFO อะไรแบบนี้อยู่แล้วนะครับถ้าเราลงไปจุดที่ใกล้ที่สุดเนี่ยบรรยากาศด้านล่างก็จะประมาณนี้นี่ฮะท่านผู้ชมเห็นไหมจะเป็นประมาณนี้นะครับคิดว่าอยู่ดีๆมี UFO บินผ่านอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมจะเอา จานบินแบบตัดต่อมาใส่ให้ดูนะครับ1 2 3นี่ฮะจานบินเห็นไหมนี่บินอยู่นะครับ นี่ฮะเป็นไงเหมือนไหม แต่เป็นภาพตัดต่อนะครับถ้าเกิดมันเป็นจริงๆเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นยังไงนะครับท่านผู้ชมสำหรับใครที่ไม่รู้จัก แอเรีย 51 เนี่ยเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังครับ แอเรีย 51 เนี่ยเป็นฐานทัพลับนะครับที่ตั้งอยู่ในทะเลทรายเนวาดานะครับซึ่งเป็นฐานทัพนะครับที่บุคคลธรรมดาไม่มีที่สิทธิ์จะย่างกายเข้ามาเลยถ้าไม่ใช่นักวิจัยหรือว่าเกี่ยวอะไรเกี่ยวข้องกับที่นี่จะไม่มีทางได้เข้ามาแน่นอนนะครับเนื่องจากที่นี่เนี่ยเขาบอกกันว่าเป็นสถานที่ทดลองอาวุธต่างๆอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่านักวิจัย UFO เนี่ยเขาก็มีทฤษฎีสมคบคิดนะครับว่าที่นี่คือสถานที่จัดเก็บแบบ UFO ที่มาตกบนโลกอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งไอพิกัดที่เราได้มาเนี่ยกระดันนะครับอยู่ใกล้ๆกับที่นี่ด้วยนะครับดังนั้นมันก็เลยมีความน่าขนลุกและก็ความน่าค้นหาขึ้นมาสำหรับพิกัดนี้นะครับมันไม่มีอะไรนอกเหนือไปจากให้ดูตรงนี้ได้แล้วท่านผู้ชมคิดว่ามันใช่หรือเปล่าฮะสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับและสำหรับใครที่อยากจะรู้เรื่องเกี่ยวกับ แอเรีย 51 เนี่ยผมทำไปแล้วนะครับแบบละเอียดละเอียดสามารถ search คำว่าพิกัดลึกลับ แอเรีย 51 ก็น่าจะเจอนะครับแล้วผมจะทิ้งลิงก์พิกัดนี้ไว้ใต้คลิปนี้นะครับไปกดดูกันเอาเองนะครับแล้วก็คอมเมนต์กันด้วยนะครับว่าเจ้าสิ่งนี้คืออะไรนะครับวันนี้นะครับคลิปสั้นนิดนึงนะครับเนื่องจากเนื้อหาไม่ได้มีอะไรมากมายนอกจากพิกัดที่ดูเหมือน UFO ตรงนี้นะครับยังไงถ้าเกิดชื่นชอบรายการนี้นะครับและอยากให้มีต่อเรื่อยๆก็สนับสนุนง่ายโดยการกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดสั่นกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วไว้เจอกันคลิปหน้ากลับสวัสดีครับ